สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 เนี่ยครับ ก็สรุปตลาดนะครับ ในตลาด Forex ค่าเงินทองคำน้ำมันเนาะว่ามีประเด็นอะไรสำคัญบ้างในสัปดาห์ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศออกมาดีกว่าคาด โดยเฉพาะตัวเลขจ้างงานเนาะส่งสัญญาณดีตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เลยนะครับ มีjob lot นะครับออกมาดี นะครับ แล้วก็ <coughs> PB Consumer Confidence ก็ออกมาดีนะครับ ตัวเลขเขียว แล้วส่งท้ายตลาดนะครับ ด้วยตัวเลข Non-Farm ซึ่งออกมาผิดคาดนะครับ ทำให้ตลาดเนี่ยจากช่วงต้นสัปดาห์มามีแรงกดดันราคาทองตัวดัชนี dollar index นะครับ ก็ปิดท้ายตลาดด้วยการ dollar index นะครับ ปรับตัว peak ขึ้นโซนบนเลยนะฮะก็ทำให้ราคาทองโดนกดดันลงมานะครับ แต่ก็ยังอยู่ในโซนนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำ breakout นะครับ จากโซน 2030 ขึ้นไปนะตอนนี้ราคาก็ลงมา test โซนล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟเทคนิคกับโซนราคาในช่วงท้ายเนาะ เดี๋ยวข่าวในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีประเด็นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเยอรมันนะครับ น่าจะเป็นผลดีกับยูโรโซนนะครับ ทีนี้ก็มีเรื่องข่าวเก่าหน่อยนึงนะครับ ก็ช่วงปลายปีนี้นะครับ ช่วงกลางปีนี้นะครับ มีโอกาสที่มีกระแสข่าวเรื่อง การขึ้นอัตรา การลดอัตราดอกเบี้ยของทางยูโรโซนเนาะอันนี้เป็นข่าวเก่านะครับ ยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่เดี๋ยวรอดูทาง ECB เข้ามาให้ความเห็นก่อนนะครับ อย่างสัปดาห์ก่อนก็มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ ของอังกฤษนะครับ ทั้งสองประเทศคงอัตราดอกเบี้ยทั้งคู่นะครับ ของสหรัฐอเมริกาคงที่ 5.5 นะครับ ของประเทศอังกฤษคงที่ 5.25 นะครับนั่นนี้ นะครับ สังเกตว่า ปิดตลาดนะครับ ปิดตลาดในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะ พันธบัตรสหรัฐอเมริกาผมอนุญาตเอาออกก่อนเนาะเอา Economic Calendar ออกก่อน พันธบัตรสหรัฐอเมริกาครับมีแรงขายออกมานะครับ ที่ผมเปิดกราฟเป็นกราฟ day เนี่ยเห็นไหมครับมีแรงขายออกมาในโซนราคาที่ผมเราตี ประเทศนะครับ ตีโซนราคาไว้นะครับ เราจะเห็นว่าโซนราคานี้มีนัยสำคัญหรือเปล่าเห็นไหมครับ ราคามาติดโซนราคาที่ผมวงไว้ให้อยู่อันนี้ครับ นี่คือราคาพันธบัตรสหรัฐอเมริกา 10 ปีนะครับ มีแรงขายแสดงว่า พันธบัตรเอฟเฟกกับข่าวเรื่อง Non-Farm วันศุกร์นะครับแสดงว่ามีนัยสำคัญนะที่ราคาจะกลับปรับตัวลงมาได้นะเดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่ามีอะไรนะ ซึ่งเราสรุปประเด็นสัปดาห์นี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ช่วงนะครับช่วงปิดตลาดนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันไหลลงมานะครับจากที่เรามองกันไว้นะน่าจะติดที่79ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ไหลลงมาเลยถ้า ใครที่ได้ดูคลิปสรุปตลาดไว้ถ้าดูโซนราคาไว้ดีก็น่าจะทำกำไรกันได้เยอะนะครับไปย้อนไปดูได้นะครับของสัปดาห์ที่แล้วผม ประเมินไว้ว่าไม่น่าจะผ่านที่79นะครับ ตัวราคาที่ guideline พวกนี้มีนัยสำคัญนะครับให้ตีไกลทิ้งไว้เราจะเห็นว่า ก่อนหน้านี้มันมี ประเด็นสำคัญอะไรที่เรา mark up ราคาไว้หรือเปล่านะครับส่วนราคาตลาดหุ้นนะครับส่วนดัชนีตลาดหุ้นยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ dollar index ดีดนะครับ เมื่อกี้ราคาพันธบัตรมีแรงเทขายใช่ไหมครับ dollar index ดีดขึ้นโซน1ขึ้น2โซนเลยนะครับ ส่วนราคาทองคำยังปรับตัวลงอยู่โซนล่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ VIX ก็ย่อตัวนะครับส่วนดัชนีนะครับก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นไปต่อเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังดีกว่าว่าในกราฟจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวนี้ผมเมื่อกี้นี้ผมเปิด เป็น Economic Calendar นะครับของ สัปดาห์ที่แล้วมาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าประเด็นสำคัญที่จะมารับกับตลาดในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับหลังวันที่4ลงไปนะครับมีอะไรบ้าง โดยปกติเนี่ยวันจันทร์จะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่ผมโฟกัสและให้ความสำคัญนะแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย มี Powell Speak นะครับในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับก็น่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างถ้า Powell ออกมาพูดแต่ว่าในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย FOMC นะครับมีการให้ความเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังอยู่ในแนวโน้มที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็จ้างงานนะครับอัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับแล้วก็ตัวเงินเฟ้อเนี่ย ยังมีโอกาสที่ชะลอตัวได้ในปีที่แล้วนะครับแต่ว่า ล่าสุดนะครับตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกับว่าตัวเลขเงินเฟ้อปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวเลขจ้างงานตัวเลขแรงงานอะไรต่างๆก็ยังคงดีอยู่นะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าพาเวลจะเอาไงโดยปกตินะครับที่ผมทำสรุปตลาดพวกนี้ออกมาเนี่ยจะเห็นว่าตลาดนะครับมักจะไปตามที่พาเวลพูดนะครับฉะนั้นถ้าคุณจะ bet หรือคุณจะเอฟเฟกอะไรตามคุณฟังพาเวลบ้างไว้บ้างก็ดีไม่มากก็น้อยนะอยากให้ฟังหรือว่าเอาความเห็นเขามาเป็นคออย่างหลักอย่างหนึ่งนะอย่างพวก FOMC ต่างๆที่เราเห็นว่าเฮ้ยประเทศอเมริกามันแย่ครับแต่ว่าตลาดมันได้ด้วยตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว FOMC เนี่ยตัวของเฟดเนี่ยเขาก็ยังปรับลดงบดุลต่อนะเขายัง ระบายพันธบัตรออกนะครับพวก ที่เขาซื้อพันธบัตรเก็บไว้นะครับที่เขาจำนอง ABS นะฮะ ก็แน่นอนว่าเฟดก็ยังคงทำ QT ต่อนั่นแหละเอาจริงๆคือณปัจจุบันนี้ไม่มีใครพูดถึง QT นะแต่ มีก็มีข่าวที่เราต้องติดตามนะครับพวกการออกมาให้ความเห็นของพวกใน FOMC อะไรพวกนี้เขาจะดูว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับเขากำลังพยายามจะลด กระแสเงินในระบบอยู่นะก็มีการเทขายพวกพันธบัตรอะไรพวกนี้ด้วยเนาะก็ระวังเรื่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีsurprise market ทีนี้ตลาดนะครับ ตลาดการลงทุนในช่วงนี้นะฮะ ผ่านไป5 นาทีแล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่จะถึงนะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะสรุปให้อีกทีเนาะ ก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยภาพรวม ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังคงอยู่ในแนวโน้มที่ดี ฉะนั้นเราสามารถ bias ดอลลาร์ได้ว่ามีโอกาสที่จะ มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อถ้าย่อนะครับ สมมุติว่า ราคามันย่อผมขออนุญาตเปิดกราฟ dollar index ให้ดูเนาะถ้าราคามันย่อมันเนี่ยมันขึ้นเต็มทรงไปศุกร์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันมีโอกาสย่อโซนแนวรับแนวต้านพวกนี้แหละสองโซนนี้นะครับ ย่อมาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ ทีนี้เราเห็นว่าราคาเนี่ย อันนี้เป็น Bollinger Band 90นะไอเส้นแดงๆเนี่ยเส้น moving average เส้นกลางเนี่ยมันจะเป็นเส้น9 90แล้วนะครับ ราคานะครับ ราคาตัว dollar index เนี่ยมีโอกาส ปรับฐานลงมาต่อนะ แต่ว่า ถ้าเราจะหาแนวรับนะครับ แล้วเอาแนวรับเป็นเส้น moving average 90 ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อ ซึ่ง ตัวราคาตัว dollar index มันนำไปแล้วนั้นมีโอกาสที่ตัวเส้น moving average เส้นประเส้นเหลืองเนี่ยมีโอกาสดีดสะบัดตัวขึ้นต่อได้นะครับนี่เป็นแนวโน้มนะครับ ที่เราพูดถึงแนวโน้มในสัปดาห์ต่อไป ทีนี้ ผมเมื่อกี้เราพูดค้างคากันถึงช่วงวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี้นะครับ ก็มี Powell Speak น่าจะได้ตลาดได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขของวันจันทร์ด้วยนะครับ โดยปกติวันจันทร์ตัวเลขน้อยมาก สัปดาห์นี้นะครับ ผมคิดว่าเทรดเดอร์น่าจะได้พักผ่อนหน่อย เพราะว่าตัวเลขออกมาได้ตลาดมันน้อยมาก ก็มีออสเตรเลียนะครับ ถ้าใครเทรดออสก็มาดูตอนเช้า น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตามคาดนะครับ ส่วน ตัวเลขอื่นๆนะ จริงๆ แล้วมันมีตัวเลขของประเทศจีนประเทศอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแต่ผมไม่ได้เปิดไว้ให้ดูเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า ภาพรวมนะครับ ทีนี้เราจะดูว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกดีไม่ดีนะครับ เราลองตามจีนดูเนี่ยครับ มีประเทศจีนเป็นตัวเลขนี้ แต่ว่ากล่องเหลืองผมไม่ได้เอฟเฟกมากนะ ก็มีการให้ความเห็นของตัวสมาชิกเฟดอะไรต่างๆ ออกมาด้วยเนาะผมก็ข้ามไปนะ ขออนุญาตเปิดกลับก่อน ทีนี้ ในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวเลขที่น่าโฟกัสนะ จะเป็นตัวเลข unemployment claim นะครับ วันพฤหัสนะครับ ก็ดูว่ามันจะลดลงอีกไหมนะครับ ถ้าลดลงก็ดอลลาร์ก็น่าจะแข็งต่อผมคิดว่าดอลลาร์จะดีดช่วงพฤหัสศุกร์นี่แหละนะครับ น่าจะเป็นประเด็นนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะไปลงน้ำหนักที่ตัวประเทศอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัว directional bias แล้วเนี่ยดอลลาร์มัน action แล้วนะครับพันธบัตร action dollar index action ทอง action นะครับ ปีนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ในครั้งนี้ครั้งหน้ามีโอกาสที่เฟดจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวกราฟอ้อประเด็น geopolitics นะครับ ประเด็นเรื่องสงครามนะครับ ที่เราติดตามกันมาในช่วงปีที่แล้วเนาะ ก็ผมจะมองว่า เท่าที่ดูเนี่ยมีประเด็นสงครามในสัปดาห์ที่แล้วก็มีแต่ไม่เอฟเฟกกับตลาด ณขณะนี้นะครับ สิ่งที่เอฟเฟกกับตลาดคืออันนี้ครับ Economic Calendar นะครับการประกาศแล้วก็การให้ความเห็นของประธานเฟดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนข่าวอันนั้นเหมือนกับ เทรดเดอร์รับข่าวเรื่องสงครามมาเยอะมากแล้วอะในช่วงสงครามยูเครนกับรัสเซีย นั้นตอนนี้นะครับมีสงครามแนวรบใหม่ในทะเลแดงก็คือตัวกบฏฮูตีนะของเยเมนกับตัวอเมริกาแล้วก็อังกฤษนะเขาก็มีการโจมตีกัน แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เหนือความคาดหมายนะครับ <coughs> แล้วก็ ราคาน้ำมันนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้มันชนแล้วไม่ผ่านทีนี้เดี๋ยวเราตอนหลังเรามาดูแนวโน้มนะครับ ดูแนวรับแนวต้านดูโซนราคากันอีกทีดีกว่าเนาะ ส่งท้ายนะครับ อันนี้เรื่องที่3ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องสรุปที่เราเมื่อกี้เราคุยกันไปเรื่องสรุปข่าว เรื่องที่2นะครับ เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่จะส่งผลสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เทรดเดอร์น่าจะสบายใจหน่อยนะราคาไม่น่าสวิงกีกมั่ว ส่งผลมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะ เราดูเรื่องกราฟดีกว่านะครับ กราฟที่ผมจะพูดถึงเนี่ยอันนี้เราจะพูดถึงตัวพันธบัตรอายุ10ปีก่อนอันนี้นะครับ พันธบัตรอายุ10ปีนะครับ รับประเด็นกับการที่เฟด คงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มองว่าเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งนะครับ dip แล้วก็จ้างงานออกมาดีนะครับตัวเลขวันศุกร์ไม่ใช่ตัวเลข nonfarm ออกมาดีนะครับ ตัวเลขมาเลย dip ลงมา ฉะนั้นโซนราคานะครับ มันมีโอกาสที่จะ แกว่งแถวๆนี้ก่อนได้แถวแกว่งแถวโซนนี้นะครับ ผมปรับเดี๋ยวปรับโซนเห็นไหมครับ ที่เราตีโซนไว้เห็นไหม ตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะปรับไปที่โซนราคา2โซนนี้ เหมือนกับราคามันจะเปลี่ยนโซนนะครับช่วงนี้แนวรับแนวต้านนะครับ113กับ111นะครับสองโซนเนี้ยราคามันจะวิ่งอยู่2โซนนี้ก่อนหมายความว่า ตลาดเล่นโมเมนตัมดอลลาร์แข็งใช่ไหมครับเล่นโมเมนตัมเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาดีนะครับตลาดหุ้นนะครับจากที่สัปดาห์ที่แล้วเรามองว่าตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนี่ผมตีทลายไกลไว้ให้แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นดาวโจนส์นะก็ดัชนีมันมีโอกาสไปถึง 41,315 ได้ อันนี้ตี Fibo ขึ้นมาแล้วเนาะ Fibo ผมตีจากอะไรนะครับผมตีจากตรงนี้ไกลลงมาแล้วดีดขึ้นมาเป็น Fibo tension นะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test บนได้แต่ตอนนี้ในระยะใกล้ผมมองว่าน่าจะปรับตัวขึ้นไป test ได้ตรงระดับนี้ ผมใช้ Bollinger Band เป็นเทคนิคนะครับก็ band บนตอนนี้ราคามันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test ตรงนี้ก่อนนะครับแถวนี้ถ้าใครมอง short ก็มอง short แถว เส้นม่วงได้ครับลองตีตามได้นะครับถ้าสำหรับคนที่ดูใน YouTube ผมขยายดูนะครับตีโซนราคาแบบนี้ไว้ได้ตี guideline แบบนี้ไว้นะครับจุดเส้นประเป็นเส้นแนวรับแนวต้านนะครับถ้าเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็นแนวรับแนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้ราคาพันธบัตร action ลง dollar index action ขึ้นนะครับทีนี้ ทองคำก็มีการปรับตัวลงนะครับอันนี้ผมเป็นกราฟ4ชั่วโมงผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นกราฟ day ดีกว่านะครับ ราคาทองคำก็ปรับตัวลงแต่มันมีเรื่องอะไรเอ่ยสงคราม ทีนี้ภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่ที่เราเห็นนะครับมันยังอยู่ในแนวเส้นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ทีนี้ถ้าเราจะตีเช็ค นะครับ ถ้าราคาทองคำมันจะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ นี่ผมเปิดกราฟ A มานะ ทีนี้จุดสำคัญที่ไม่ควร จะ หลุดเลยนะครับ คือ 2030 ในขณะนี้นะ ถ้าจะมองเส้นแนวโน้มเส้นสีม่วงที่ผมตีให้ดูเนี่ย นะครับถ้าสมมุติเป็นราคาทองคำ2030 ไม่ควรหลุดนะครับ แล้วก็มีแนวต้านที่ 2074 ในช่วงนี้เป็นหลักนะครับ นี่เราก็มาดูนะครับ ถ้าสำหรับในสัปดาห์หน้าผมมองว่าราคามีโอกาสสวิงลงมา 2029 ได้อีกรอบหนึ่งก่อนนะแล้วก็ test ตรงนี้ว่าเอาอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ก็มีโอกาสเล่นโซนบนโซนนี้นะครับ ราคาทองคำ โอเค ถ้าจะเทรดนะครับ ตรงนี้ไม่ควรหลุด ถ้าหลุดนะจะเป็นแนวโน้มขาลงไปเลย แต่ว่าภาพใหญ่เรายังมีประเด็นเรื่อง การที่อเมริกาคงอัตราดอกเบี้ยอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่จากที่ดูสถิติมาเนี่ยช่วงวันจันทร์น่ะตัว ราคา dollar index กับทองคำอ่ะมันจะวิ่งตามเทคนิคตามโซนเทรดของตัวเองนะครับแล้วมันจะไปเอฟเฟกอีกทีนะครับ ช่วงประมาณวัน พฤหัสกับวันศุกร์เป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นถ้าจะเอา story trade อยากให้ใช้ story trade เนี่ยเป็นช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์ซัดไปมากกว่า ลองดูประกาศตัวเลข อย่างวัน ขออนุญาตดูนะครับ วันพฤหัสมี unemployment claim ผมให้ความสำคัญกับตัวเลขนี้ในสัปดาห์นี้นะ เพราะตลาดจะดูเรื่องความแข็งแกร่งการจ้างงาน ถ้าตัวเลขย่อตัวลง มีโอกาสกดดันราคาทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในวันพฤหัส ทีนี้ราคาน้ำมัน เมื่อกี้เราพูดถึงตัว พันธบัตรไปแล้วนะ ราคาทองคำนะครับ แล้วก็dollar index dollar index มีโอกาสย่อลงได้หน่อยนึงนะ แต่ว่าแนวโน้มภาพใหญ่นะ ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับ น่าจะย่อมาประมาณครึ่งแท่งนะครับ ทีนี้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันชนนะครับถ้ามองด้านเทคนิคเนี่ยมันไม่สามารถผ่านโซน 79 ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมตีไกลไว้ก่อนเช็คแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยตีมาให้ทุกท่านดูนะ เห็นไหมครับ ราคาน้ำมันนะครับ มันวิ่งเป็นกรอบทำกรอบ channel line อย่างนี้เลย ฉะนั้นกรอบเนี้ยน่าสนใจนะครับ เอามาเป็นแนวรับแนวต้านกรอบใหญ่ได้ ถ้าราคาตรงนี้ไม่หลุด 2 อันเนี้ยมีนัยสำคัญ เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ภาพชัดเจนที่เทรดเดอร์ทั่วโลกเห็น นั้นจุดโซนราคาแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ย ผมตีโซนม่วงไว้ให้เนี่ย อันเนี้ยเป็นโซนแนวรับนะครับที่ราคาไม่ควรหลุดเพราะหลุด มันจะเป็นหลุดทางเทคนิคแล้วจะลงหนักนะครับ ซึ่งจะอาจจะลงไป test ถึง 66 ได้สำหรับตัวราคา WTI นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงโซนนี้ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test โซนบนได้ต่อนะครับ ตอนนี้มีโอกาสขึ้นไป test 74 76 แล้วก็ 78 ได้เช่นเดียวกันสำหรับราคาน้ำมันนะครับ ส่วนดัชนีนะครับเมื่อกี้ผมตีไปแล้วแล้วก็เป็น แนวโน้มมันเป็นแนวโน้มประเด็นเชิงบวกเพราะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามันออกมาดี ซึ่งถ้าประกาศผลประกอบการของตัวตลาดหุ้นออกมาดีของบริษัทเทคโนโลยีอะไรต่างๆมาดี มันก็จะดันตลาด ซึ่งมันจะสอดคล้องกับตัวที่ทาง เฟดตอนนี้ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับ แล้วก็ ยังไม่มี ทิศทางที่จะปรับตัวลงต่อเลยนะครับ ก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยตัวตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวดีดขึ้นไปต่อทางด้านเทคนิคนะครับ ก็รับกับ story ถ้าผลประกอบการ ของเศรษฐกิจ ของตลาดหุ้นเนี่ยออกมาดีนะครับ ภาพใหญ่ออกมาดี แล้วก็ภาพย่อยก็ แล้วแต่ หุ้นแต่ละตัวด้วย แต่มองว่าอาจจะดีนะครับ ตัวเศรษฐกิจ เพราะว่าตัว จ้างงานตัวต่างๆไม่ค่อยลดด้วย ก็มีแนวโน้มที่จะออกมาดีเช่นเดียวกัน ทางด้านเทคนิคเห็นไหมครับว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน ถ้าไม่หลุดเส้น สีม่วงที่ผมตีไว้ให้ ลองตีตามดูแล้ว guideline ไว้ครับ ผมใช้วิธีนี้ในการดูแนวโน้มภาพใหญ่ในระยะยาวนะครับ จุดที่ไม่ควรหลุดก็ตรงนี้ครับ ทีนี้ S&P 500 เหมือนกัน S&P 500 ออกมาโซนตรงนี้แล้ว S&P 500 นะครับ ตรงเนี้ยถ้ามันไม่ย่อลงมา test ข้างล่างผมว่าไม่ย่อตรงเนี้ยภาพรวมมีโอกาสดีดตัวขึ้นไป test โซนบนต่อนะครับสำหรับคนที่จะ short selling นะครับ ให้ ปรับตัวขึ้นไปสูงสูงทำ new high ก่อนนะครับแล้วค่อยหาจังหวะอย่าไปซีโซ short แถวๆตรงกลางนี้ไม่แนะนำนะครับแนะนำให้ไป action แถวเส้นกรอบตรงนี้ที่ผมแนะนำตีไว้ให้ดูนะครับ ลองตีตามดูได้นะครับสำหรับคนที่เปิดดูใน YouTube นะครับ ไม่ได้เป็นความลับอะไรและไม่ได้ห่วงด้วยนะครับ อันนี้นะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้ ซึ่งจุดนัดพบข้างบนเนี่ยเป็นจุดที่กลางไฟโบนัชชีที่ผมตีไกลไว้ตรงนี้มีโอกาสที่จะชนได้เหมือนกันนะครับ เป้าหมาย เห็นภาพให้ดูภาพใหญ่นะครับ ทีนี้เราลองกลับมาดูที่ NASDAQ นะครับ NASDAQ ทรงกราฟนะครับเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ NASDAQ นะครับภาพ day นะครับเห็นไหมครับว่า มันทำเป็น channel line ขึ้นไปเลยนะครับ มีโอกาส อันนี้ทำไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ ก็มีโอกาสขึ้นไป test ที่ 17,940 แถวโซนราคาแถวนี้นะครับ เป็นโซนที่ น่าจะเกิดการมีแรง short selling ถ้ามีประเด็นรองรับ ผมคิดว่าน่าจะกระชากขึ้นไปตรงนี้แล้วมี short selling ลงมา ถ้ามีประเด็นรองรับก็อาจจะย่อ แต่ถ้าไม่อาจจะ breakout ซึ่งถ้า breakout ต่อมันจะวิ่งไปถึงที่ประมาณ 20,000 กว่าได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราใช้มุมมองทางด้าน เทคนิคนะครับ เอามาประกอบกับตัวภาพรวมตลาดภาพใหญ่ด้วยนะครับ ที่เรามาคุยกันในวันนี้ครับนี้เราก็มีสรุปนะครับตัว พันธบัตรนะครับ แล้วก็ พูดคุยถึง correlation ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็จะส่งผลไปสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ข่าวประเด็นสำคัญต่างๆนะครับ แล้วก็โซนราคาที่มีความน่าสนใจนะครับ อย่างราคาทองคำเดี๋ยวเราลองย้อนมาดีกว่า นี้ราคาทองคำเนี่ยเมื่อกี้ นี่ผมไม่ได้เช็ค จริงๆเนี่ยน่าจะเปลี่ยนโซนราคาแล้วนะครับเดี๋ยวผม2062 ถึงประมาณเนี้ยราคาน่าจะวิ่งอยู่โซนนี้นะครับ ราคามันลงมา test ตรงนี้ได้แสดงว่านัยยะสำคัญของ 2030 ตรงนี้มันมีอยู่นะครับ ทีนี้เราดูว่าสัปดาห์หน้ามันมีประเด็นเชิงบวกกับดอลลาร์แล้วถ้ามีประเด็นเชิงบวกกับดอลลาร์ก็อาจจะกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงต่อได้เช่นเดียวกันนะครับราคาทองคำตอนนี้ถ้าเราดูภาพใหญ่เป็นภาพ day ถ้าคนเข้าใจตัว divergence จะเห็นว่าราคามันทำ new high ถูกไหมแต่ว่าสัญญาณเนี่ยมันทำกดลงเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นสัญญาณเชิงลบนิดหน่อยสำหรับภาพใหญ่นะว่ามันมีโอกาสที่ถ้าราคามันปรับตัวลงต่ำจากโซนเนี้ยนะครับ2030ได้มันมีโอกาสปรับตัวย่อลงไปต่อไปเรื่อยๆรับประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับที่ว่า เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังดีอยู่จ้างงานยังดีอยู่ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวเลข Data ตลาดออกมาเป็นยังไงเช่นเดียวกัน อ่ะวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมแนวรับแนวต้านอะไรต่างๆก็บอกไปในคลิปกันนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับทำการบ้านกันต่อเองดูแล้วกันนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับ